โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้
ว่าทุกคืนเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่รอบบ้านคอยจับจ้องพวกเราอยู่
ช่วยกูด้วย
อย่าไปสนใจมัน
ข้างในนั้นมันจะมีผี
คนอย่างมึงถ้ามันแน่จริงอ่ะทำไมมึงถึงปล่อยให้น้องมึงถูกผีห่านั่นแดกกระจอกชิบหาย
น้องสาวกูเพื่อนเล่นอยู่
คิดว่ากระสุนของมึงจะทำอะไรกูได้ไอ้เหี้ยยักษ์
ไม่น่าเข้ามาเลยกู
เจ๊
แยมทรมานเหลือเกินให้ช่วยแยมด้วยนะ
แยมอยากได้ร่างเจ เอาร่างเจมาให้แยมนะ
มึงคิดเหรอ ว่าจะหนีกูพ้น กูมาแล้วนะ